สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้เกม oncehuman Server Winter นะครับ ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับ การตายงงอย่างที่2ที่เกิดขึ้นที่นี่นะ อย่างแรกก็คือความหนาวตาย อันนี้อย่างที่2คือจมน้ำตาย แต่มันเราไม่ได้อยู่ในน้ำอ่ะ ผมเรียกว่าจมบกตาย คือในบางพื้นที่นะ ในบางพื้นที่ที่เราเข้าไปเล่นน่ะ มันเหมือนกับว่า มันเป็นพื้นที่ใสก็จริง แต่ว่า เห็นไหมครับ มันถูกปิดกั้นด้วยอะไรสักอย่างที่มองไม่เห็น เราจะโจมตีศัตรูไม่ได้ ศัตรูก็โจมตีเราไม่ได้ ดูสถานะของผมให้ดีนะ มีสถานะกำลัง สถานะสติ น้ำดื่ม แล้วก็อาหารใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปล็อกนี้ เห็นไหมครับว่ามันขึ้นสถานะเหมือนกับว่าผมกำลังจมอยู่ในน้ำเนี่ย เห็นไหม มันมีบุ๋ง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  แล้วมีค่าปอด ถ้ามีสถานะนี้ขึ้นเนี่ย เราไม่รู้เลยนะว่า ทางออกอยู่ไหน กลับมาที่เดิมก่อน เนี่ยกลับมาที่เดิมก่อน อย่าสู้นาน นะครับ อย่างน้อยให้รู้ว่าโอเคตรงนี้ปลอดภัย เนี่ย อันเนี้ยเห็นไหมค่าปอดหายไปเดี๋ยวเข้าไปใหม่ จมน้ำต่อ จมไหม เนี่ยไม่จมละ ตรงเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาจงใจทำไว้ให้มันยากหรือเปล่า หรือว่า มันเป็นบั๊กนะครับ เพราะผมเคยมาเดินสำรวจที่เนี่ย แล้วก็ตายไปรอบหนึ่ง แล้วก็มาใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตายไปรอบหนึ่ง เพราะว่า พอ มันมีครั้งหนึ่งที่ตัวละครผมมันอยู่ในสถานะจมน้ำ แล้ว ผมถึงขั้นสปรินต์อะสปรินต์จนออกไปจากถ้ำนี่เลย แล้วก็ขึ้น zipline แล้วก็ขึ้นไปอยู่บนภูเขาบนยอดเขาเลย มันก็ไม่สามารถออกจากสภาวะจมน้ำได้นะครับ มันก็เลยจมบกตายตรงนั้นเลย ผมก็เลยเข้าใจว่า เอ๊ะ ถ้าเขาจะทำให้มันเป็นความยาก แล้วแบ่งเป็นล็อกๆที่มองไม่เห็นเนี่ย แล้วให้มันจมน้ำมันก็ได้นะ แต่ถ้ากรณีที่ผมสามารถวิ่งทะลุถ้ำออกไปแล้วก็ไปตายอยู่บนหน้าผาเนี่ย มันก็ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะ มันควรจะเป็นบั๊กแล้วล่ะ โอเค ทดสอบสั้นๆประมาณนี้นะครับ ถ้าใครเจอสถานะอย่างเงี้ย แล้วออกจากสถานะไม่ได้อะยังไงก็ตายครับ เตรียมตัว ฉีดอะดรีนาลีนไว้เลย งั้นก็ขอบคุณท่านที่ติดตามชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ